ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ทางสำนักงานสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยโสธรพรรคเพื่อไทย ได้รับเกียรติจากทางคณะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหินนะครับนำโดยท่าน นายกบุญเลิศคำสิงห์นะครับ
คำศรี
คำศรีนะครับวันนี้ได้ นำ น้ำดื่มเพื่อที่จะไปมอบให้กับพี่น้องในภาคกลางก็ขอทราบรายละเอียดท่าน ท่านนายกครับตกลง วันนี้เรามีอะไรไปมอบให้บ้างครับ
มีน้ำพลลิตครับ
ครับ
จะไปมอบที่จังหวัดสิงห์เอ้ยจังหวัด สระบุรี
ครับ
ที่ตำบลหนองแขม
ครับ
แล้วก็ตำบลห้วยขมิ้น
ครับ
ครับซึ่งคณะเราก็เดินทางร่วมกับ ท่านกำนันด้วยครับ
อ๋อมีท่านท่านกำนันมาด้วยนะฮะครับครับ
ครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนในตำบลหนองหินบ้าง
ครับ อืม
จังหวัดยโสธรบ้างครับเป็นน้ำดื่มครับ
เป็นน้ำดื่มจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
โอ้ประมาณหลายตันครับรถรถกระบะหนึ่งคันแล้วก็รถหกล้อหนึ่งคันครับ
ครับของหนองหินเนี่ยไปมอบให้กับพี่น้องภาคกลางนี่สักกี่เที่ยวแล้วครับท่านที่ที่ไปมา
อ๋อสองครั้งครับ
สองครั้งนะครับ
อันนี้ครั้งที่สองครับ
ครับก็วันนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับ
และจะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ตามมาอีกไหมครับเนี่ย
เอ่อก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนครับ
ดูสถานการณ์นะครับครับมาที่ท่านสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อครับอยากให้ท่าน กล่าวแทนพี่น้องประชาชน ในความงดงามในน้ำใจของพี่น้องชาวหนองหินนะครับเชิญครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่าน ผู้มีจิตศรัทธานะครับใน ตำบลหนองหินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล และก็ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน และก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใน ตำบล หนองหินนะครับ ซึ่งความเดือดร้อนของพี่น้องชาวภาคกลางค่อนข้างที่จะหนักมาก แต่เราเป็นคนอีสานในส่วนของภาคของรัฐและเอกชนก็ต่างร่วมช่วยกันเพื่อจะ บรรเทาในส่วนของความทุกข์ยากของพี่น้องภาคกลางครับผมครับ ยังไงต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกับพี่น้องชาวตำบลหนองหินครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ท่านสสครับเฉพาะในส่วนที่ท่านสสจัดกิจกรรมมาเนี่ยไปทั้งหมดกี่เที่ยวแล้วครับที่ท่านรับผิดชอบมา
ไปทั้งหมดอยู่ สามสี่เที่ยวแล้วครับแล้วก็เที่ยวหนึ่งประมาณสามรถสิบล้อหรือว่าสี่รถสิบล้อครับแล้วแต่ส่วนนะครับ
สามสี่เที่ยวแล้วฮะ ครับ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งต้องขอขอบพระคุณทางภาคเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านโรงพยาบาลนายแพทย์หารที่อนุเคราะห์น้ำดื่มมาให้ ห้าพัน ขวดแล้วก็วารีเทพบริษัทวารีเทพอีก
ครับ
ห้าพัน ขวดนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราก็รับเรื่อยๆ แล้วก็ถึงพอรับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยได้ครบตามจำนวน เราจึงจัดส่งไปให้กับพี่น้องชาวภาคกลางต่อไปครับ
ครับทราบมาว่าทางจังหวัดยโสธรเนี่ยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะไปร่วมกิจกรรมครัวมหาดไทยใช่ไหมครับไปปรุงอาหารสำเร็จรูปเห็นว่าคณะแรกไปแล้วใช่ไหมครับของของของอบจใช่ไหม
ครับ ครับคณะแรกไปแล้วครับโดยท่านรองประวัติศรีตะแก้วนะครับ
ครับ ครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้จัดในส่วนของภาค รัฐนะครับ ในส่วนของอบต.หรือเทศบาล หรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไปรับผิดชอบในส่วนของครัวมหาไทยครับผมครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือน้ำใสใจจริงนะครับจากคณะผู้นำตลอดจนพี่น้องประชาชน ในจังหวัดยโสธรนะครับพวกเราร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะมีภัยใดๆนะครับชาวยโสธรไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องทั่วประเทศไทยวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ